สวัสดีครับสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์และผู้สนใจทุกคนนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาลืมข้อมูลไปว่ารถของเราได้ซื้อประกันภัยไปหรือยัง และประกันภัยของเราจะหมดเมื่อไหร่นะครับ คลิปนี้พี่เม่นมีวิธีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นอย่างรวดเร็วมาแนะนำกันครับ ซึ่งวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะกับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ซื้อประกันภัยเอาไว้ผ่านศรีกรุงโบรคเกอร์เท่านั้นนะครับ วิธีนี้เราสามารถตรวจสอบผ่านมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่เราสะดวกได้ โดยที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ตามที่แสดงใน ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่เมนู ตรวจสอบกรมธรรม์นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์หมายเลขทะเบียนรถของเราตามรูปแบบในตัวอย่างนะครับ อันนี้พี่เม่นก็พิมพ์ ตัวอย่างรถของพี่เม่นนะครับ ในตัวอย่างก็จะมีขีดด้วยนะครับ แล้วก็ ระบุทะเบียนจังหวัดที่ จดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ก็กดปุ่มค้นหา ซึ่งถ้ารถของเราเคยซื้อประกันภัยภาคสมัครใจหรือพรบเอาไว้กับศรีกรุงโบรคเกอร์ แล้วก็ยังคงมีความคุ้มครองอยู่นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลคร่าวๆขึ้นมาให้เราได้ตรวจสอบกันครับ โดยข้อมูลที่ที่จะแสดงออกมาก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือประกันภาคสมัครใจและพรบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาคสมัครใจนะครับข้างบน ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพรบนะครับ ในส่วนของประกันภัยภาคสมัครใจนะครับ ก็จะมีข้อมูลว่าเราซื้อประกันภัยเอาไว้ชั้นไหนนะครับ ซื้อเอาไว้กับบริษัทอะไรนะครับ แล้วก็วันคุ้มครองวันสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ทุนประกันภัยมากน้อยแค่ไหน นะครับ ส่วนรายละเอียดที่มากไปกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบสมาชิก เพื่อดาวน์โหลดสำเนาเอกสารมาเปิดดูได้ครับ ในส่วนของพรบหรือประกันภัยภาคบังคับนะครับ ก็จะแสดงเฉพาะ ข้อมูลของวันคุ้มครองและวันสิ้นสุดความคุ้มครองเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดที่มากไปกว่านั้น เราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบสมาชิก เพื่อดาวน์โหลดสำเนาเอกสารมาเปิดดูได้เช่นเดียวกันครับ การเช็คข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ง่ายนิดเดียว หมั่นตรวจสอบความคุ้มครองอยู่เสมอนะครับ รับรองว่าเราจะไม่ลืมต่อประกันกันแน่ๆเลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันวินาศภัยของตนเอง หรือสร้างรายได้จากอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัย สามารถติดต่อสมัครเป็นสมาชิกกับพี่เม่นได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศรีกรุงหนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ